เจ็บแอวอยู่บ่เศร้าตั้งแต่เก่าเจ้าอยู่เมืองใสเจ้าจากไปเมืองฟังฟังคำแนบเห็นหมอนแล้วหัวใจสั่นเป็นอย่างใจดำ กะทำอา
คำแค่นันทภูมิรักฟังหลังสงกรานต์
ขอบคุณแม่แดงด้วยนะครับผมขอบคุณพี่บอลครับขอบคุณแม่แพรขอบคุณแม่ลุงด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่พี่บ้านหยุงสบู่ทุกคนเด้อ หลังสงกรานต์น้องก็ลืมสัญญา หลังเมษาหัวใจชายเริ่มปวดกาลองจริงไม่รู้สิ่งตาสัวให้ชายเจ็บปวดหมุนเอเล่คือหักหักมาพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ล้มคุกคานย้อนพนางใจดำ เห็นเขารวยเลยไปจ่อยต้องจำเพราะไอ้มันต่ำน้องเลยเมินเมินจอย เมาเมาบักตาลต้นเดิมจำไหม อยู่หน้าแม่ใบกินข้าวป่าข้างคอนพอก้อยแม่แกงแย่มดแดงอยู่หัวดอนน้องว่าเป็นตอนละเป็นโตบ่ลืมกันเล่นบักเมาหลังโกกนำการยามกลางวันเลยหดน้ำเอวบางเล่นมอนสอนผ้ากับเพียงยศคางหากกูไปสั่งยังช่วยน้องตักน้ำ ป้อนพี่น้อง อยากคู่ที่ของเพ่นกลางอยากคู่ที่ของเพ่นกลางคนงามยืนเบาอยู่ห่มข้าลมของน้องบอกคอยใจลอยยืนเซออยู่นานใจลอยยืนเซออยู่นานหลังสงกรานต์หักพังเอเลเอเลผู้เอเลเอเลมาสั่งเดเพื่อผู้หญิงรักขึ้นได้ลงหักความจนแพ้รถยนต์ดังจริงแซงเอ็มตีห้องถิ่มคือหิมบวบเงาหักพังย้อนเจ้าหลายสู่นายแดง หลังสงกรานต์น้องไปอ่านกินข้าวหลังวันเนาไอ้ช้ำใจน่าดูน้องจีบเขาอยู่ใต้ต้นกาปูน้ำตาไหลผู้รักมาพังหลังสงกรานต์
ยาวไปยาวไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอาจารย์ เสียงเพลงน้อยดาวเหนือ
เอาพันนี้เอาจังเอาบอกลูกไทยก็มาแต่ละน้องแต่ละน้องแต่น้องมีแฟนแล้วไป แต่แบบนี้แหละแฟนเอาไปเอาไปก็สำอางเอาบอกปักบอกเอาไปเอาเปล่าผิวขาวโซขาวฟ้าโลกฟ้าและขาววันสว่างสปีแต่แนวอ่อนที่มันชอบมา มามาเป็นพันกันมาที่ใจไป ที่จะไปขึ้นรถไฟ
จอดไหน
ที่จะไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมันภาษาไปบางกอกพี่ไปต่างกันนะไปน้ำพีบอ
จอดพูดเนี่ย จอดพูด รถผมอ่ะ รถผมดิ
ไปน้ำพีบอน้องเสียไว้สมองที่ว่าไปเที่ยวมาน้องคนอย่ามาไปใส่กัน ไปอายเป็นยังน้องมาจากมนต์นี่นารันนักมนต์นี่นาไม่ขอสัญญาจริงแท้ไม่ขอสัญญาจริง
กลับแล้วครับผม
จริงเด้อแท้
ราคาหมดแล้ว
เอาวันนี้เอาจากว่าเอาบอกมาลูกไปนอนก็มาสวยแต่ละน้ำมาแต่ละน้องให้น้องมีแฟนแล้วไปมีแต่มันมีแฟนแล้วไปเอาไปเพื่อสำอางเอาบอกปักเอาเสียเอาไปเอาเปล่าผิวของเอาโชว์เอาอาบน้ำมาโคตรและหาวันดอนจะไปอยู่แต่เป็นวันที่มันรอรบก่อนที่มันรอรบก่อนเดี๋ยวนี้น้ำมาดีแฟนแล้วไปมีแต่มันมีแต่แฟนแล้วไปมีแต่มันมีแต่แฟนแล้วไปเอาไปก็เอาตั้ง เอาไปบอกนะเอามาน้องมาเป็นพันจะมาลงใจไปที่จะมาขึ้นรถไฟ ที่จะมาขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงที่จะเป็นคนมันมาภาษาไปบางกอกพี่ไปต่างกันแล้วไปน้ำพี่ก็ ไปน้ำพี่ก็นะครับเสียไว้สาวพี่ก็ไปเที่ยวว่าคนจะมาไปไหนไหนไปอายเป็นน้อง
กลับทางไหนวะ เดี๋ยวผมมาผมจะเราจะไป โอ้ไปเลยไปเลย เราก็ออกพูดเลย สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ เลิกแล้วครับผม เลิกแล้ว เลิกเที่ยงคืนครับผม ครับผมบรรยากาศที่เลิกแล้วครับยากเลยคือรถ รถจอดอยู่ไกลอยู่ครับผม นะ ละโอ้จอดไกลกับมูเลยนะครับ ตอนมาเนี่ยมันแรงรถ นะครับมันไหล นะครับ ก็ ม่วนครับพวกนี้ครับผมพี่น้อง ก็ ม่วนซื้อกัน นะครับก็ ใหญ่ก็ ฝากครับผมมื้ออื่นก็มีอีกนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เล่นอยู่ เอ วังน้อยครับมื้ออื่น ถ้าผู้ใดสะดวกนะครับก็ หม่องใดก็ไปเลยครับผม เลยพี่น้องผู้ใดนะฮะ อ่า ผู้ใดสะดวกหน่อยก็ไปครับมองหันใกล้ๆ นะครับ เอ่อย่างขึ้นรถ จอดไกลอยู่ครับ นี่ฝากพี่น้องครับผม เบิ่งย่างไก่แน่หน่อย ครับ เออตัวตัวรถไก่แค่ <laughs> นะเจ้าเด็กก็ อย่าลืมนะครับพี่น้อง งานเลิกเที่ยงคืนครับมื้อนี้ เลิกเที่ยงคืนกัน ว้ามืดแล้วครับ นะ อืม ครับผม เป็นไงครับนี่นะครับผมพี่น้องฝาก นะครับติดตามภูวัฒน์ เจ โอ ทู Official ทำนี่นะครับผมขอบคุณ สวัสดีครับ